ครับ ผมฝากถึงคนที่กินน้ำกระท่อมนะครับ มันเป็นการออกแบบโปรแกรมชนิดหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเวลากินแล้วเนี่ย คล้ายกับธุรกิจของคล้ายกับธุรกิจอายิโนโมโตะครับ คล้ายกับวิศวกรไทยนะฮะ คล้ายกับวิศวกร อายิโนโมโตะไทยเนี่ย เขามาบ้านผมนะครับ หลังจากที่มาบ้านผมเนี่ย คือเขารักผมและเขาจีบผมมานานประมาณสัก ผมรู้จักเขาตั้งแต่ปี 56 อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งก็รู้จักเนี่ยมานานนะฮะ และเขาก็มาบ้านผมนี่หลายครั้ง และผมก็พูดเรื่องเสียงให้เขาเนี่ยรู้นะครับ เขาบอกว่าอย่าพูดในเสียงที่ได้ยิน ถ้าพูดเรื่องเสียงที่ได้ยินเนี่ย เขาจะไม่คุยด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็มาบ้านผม และเขาก็มีเพศสัมพันธ์กับผมนะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะ ผู้ชายรักผู้ชาย ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย คล้ายจะเอาระบบบางอย่างนั้นมาวางให้ดู ว่ามีคนนั้นส่องถ่ายดูเรา ว่ามีคนนั้นส่องถ่ายดูผมกับวิศวกรอายิโนโมโตะไทยเนี่ย มีเพศสัมพันธ์กันที่บ้านผมครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาหลักฐานนั้นไปดำเนินคดีการแจ้งความกันในธุรกิจของเขาหรือเปล่า หลังจากนั้นไม่พอครับ คล้ายกับแบบว่าพอเจอตัวผม ตัวผมปรับระดับบางอย่างหาบางอย่างครับ คล้ายจะเจอโปรแกรมบางอย่าง ในตัวของวิศวกรไทย วิศวกรอายิโนโมโตะไทย คล้ายจะให้ใครนั้นสร้างเกี่ยวกับปมอารมณ์ ความรัก อยากได้ผัวอยากได้เมียก็จะทำการออกหรือให้ใครนั้นสร้าง หรือไปซื้อตัวอะไรมา คล้ายการควบคุมการมีเพศสัมพันธ์ การใส่ปมและอารมณ์ของการมีเพศสัมพันธ์ พอเวลามีเพศสัมพันธ์กับคนที่รักแล้วมีความสุข โดยการใช้ระบบปรุงแต่งของคลื่นความถี่คลื่นวิทยุหรือคลื่นไฟฟ้า ที่เอาออกมาปรุงแต่งใช้งานผิดรูปแบบของเวลามีเพศสัมพันธ์กันก็เหมือนรักร่วมเพศอย่างนี้ครับ จากนั้นตัวผมได้ทำการดีดโปรแกรมครับ ได้ทำการดีดโปรแกรมออกจาก วิศวกรอายิโนโมโตะไทยเข้ามาในตัวผม หลังจากดีดเข้ามาในตัวผมแล้วก็มีการคืนค่าบางอย่างนั้นให้กับวิศวกร อายิโนโมโตะไทย คล้ายเอาโปรแกรมตัวนั้นออกมาสลายหรือออกมาทำลาย เพื่อคืนค่า ประชาชนหลายคนนั้นได้คืนสู่สภาพเดิม แต่มันจะต้องมีวิธีของการทำลาย คล้ายๆ กับการกินน้ำกระท่อมครับ เมื่อผมกินน้ำกระท่อมลงไปเนี่ย เส้นสนามไฟฟ้ามันเกิดช็อตครับ หัวผมมันช็อตด้วยเส้นสนามไฟฟ้า เมื่อหัวช็อต มันเป็นปฏิกิริยาเหมือนสารบางอย่างมาปะทะกันในหัวในตัวตามตัวผม ก็จะช็อตครับ เมื่อช็อตจะมีปฏิกิริยากับสนามฟ้าผ่า อาจจะเกิดฝน หรืออาจจะเกิดถ้า ณ ขณะนั้นหรือถ้ามีก้อนเมฆ ฝนเนี่ย ถ้าผมไปกินน้ำกระท่อม มันจะเกิดปฏิกิริยาช็อตในหัวผม ซึ่งตรงกับฟ้าคะนองนะครับ มันจะเป็นเหมือนไฟฟ้าสถิตกัน ฟ้าก็จะคะนอง เหมือนการออกแบบปมอารมณ์ของการกินน้ำกระท่อม พอเวลากินแล้วเราก็จะมีความสุข บางคนกินน้ำกระท่อมแล้ว ก็อาจจะมีรักร่วมเพศ บางคนก็ ความขยันจะแตกต่างกัน เหมือนการหาเหยื่อในการทดลองเมื่อกินน้ำกระท่อมเสร็จแล้วก็จะมีความสุข คล้ายการเล่นยาเสพติด เมื่อคุณเล่นยาเสพติดก็จะมีตัว ควบคุมอารมณ์การมีเพศสัมพันธ์ผ่านตัวคน ก็จะสร้างตัวของการควบคุมหาคนนั้นมามีเพศสัมพันธ์กันแลกเปลี่ยนกับการส่องถ่าย ทหารบางคนเล่นยา บางคนเล่นยาเมื่อผมเข้าไป ผมลองพิสูจน์ดู เมื่อผมเล่นยาแล้วทหารเนี่ย เขาขอมีเพศสัมพันธ์กับผม หลังจากที่ขอมีเพศสัมพันธ์กับผมเขาขอถ่ายคลิปครับ ผมก็ไม่ว่านะฮะ ผมถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับ บอกเอาไปดูเล่น นะหลังจากที่เขาถ่ายเนี่ย นะมีการเปิดหน้าจอทับมาอีกทีหนึ่ง มีการเปิดหน้าจอทับมาในมือถือของทหารเหมือนการส่องดูอีกชั้นหนึ่ง และเป็นการใส่ตัวควบคุมลีลาการมีเพศสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเอาท่าหมูท่าหมาท่าตีลังกา น้ำจะแตกอสุจิจะหลั่งไหล ออกแบบอวัยวะเพศผู้หญิง อวัยวะเพศผู้หญิงความรู้สึกความต้องการ เอาแบบไหนจุกถึงหมดโลก อวัยวะเพศผู้หญิงเนี่ย เวลาน้ำมันออกเนี่ย เวลาน้ำมันออกเนี่ยมันมีความรู้สึกปมและอารมณ์ยังไง อย่างนี้ฮะ ผู้ชายเวลาถึงจุดสุดยอด เวลาจะแตกเนี่ย เป็นการออกแบบระบบโปรแกรมผิดเพี้ยน โดยการหาเหยื่อในการทดลองพยายามที่จะเอามาสลาย ผมเห็นนะครับ ณ ขณะที่มีการถ่ายมีการเปิดทับหน้าจออีกทีหนึ่งคล้ายการใส่ตัวควบคุมตัวและเปิดการส่องถ่าย เหมือนการเรียกตัวดูในอากาศส่องมาคล้ายกับการดูผม การออกแบบโปรแกรมต่างๆ นั้นใช้ในทางที่ผิดหลอกลวงก็ล่อนป้อนปิ้น ใครอยากค้ายาเดี๋ยวจะหายามาให้ขาย เพราะผมมีตัวในการสร้างยา ใครอยากมีเพศสัมพันธ์ ผมสร้างตัวให้มีเพศสัมพันธ์ ควบคุมคนมามีเพศสัมพันธ์ ผมเป็นตำรวจจับยาเสพติด ผมมีโปรแกรมในการติดตามตัวมีข้อมูลแต่ละเขตเพื่อให้ท่านหาผลงานให้ได้ในตำแหน่งตำรวจ อย่างเงี้ยนะฮะแต่ต้องแบ่งส่วยกัน เมื่อผมออกแบบระบบให้คุณใช้คุณจะต้องมีผลงานหรือจ่ายส่วยให้ผม หรือถ้าคุณทำอาชีพในการค้ายาหรือการขายตัวเนี่ย ก็จะขอส่องถ่ายแต่ท่านไม่ได้บอกไอ้คนที่ว่าเดี๋ยวจะหาคนมาให้นะ การหาคนมาให้มีเพศสัมพันธ์ถ้าคุณขายบริการคือการสร้างตัวแต่เขานั้นส่องถ่ายคุณเอาไปขายอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีข้อมูลหลุดขายที่ประเทศจีนสหรัฐอเมริกาอังกฤษหลากหลายประเทศ รวมถึงเห็นข้อมูลผมเนี่ยหลุดออกไปขายในกลุ่มต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนอังกฤษเยอรมัน ไต้หวันต่างๆ เป็นการขายในกลุ่มลับนะครับคล้ายการแอบส่องถ่ายผมแต่ในเมืองไทยคิดว่าผมนั้นถูกประจานการออกแบบเทคนิคการออกแบบรูปแบบนั้นผิดรูปแบบ ใครที่มีลูกมีเมียมีภรรยาที่ยังอยู่ในเมืองไทย ผมว่าควรจะทำการตรวจสอบ คุณเป็นตำรวจเดี๋ยวผมจะหาที่จับยาให้ คุณเป็นทหารจับยาเสพติด เดี๋ยวผมจะหาที่จับยาให้ คุณทำอาชีพในการค้ายา เดี๋ยวผมจะหายามาให้ขาย คุณทำหน้าที่ในการสืบราชการลับ เดี๋ยวผมจะส่งหลักฐานข้อมูลนี้ให้กับท่าน เหมือนการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์การซื้อการสอบเข้าข้าราชการนายสิบตำรวจ ที่จะต้องจ่ายค่านายหน้า 1 ล้านบาท แล้วทำการเปิดระบบเสียงสื่อสารภายใน อีกรูปแบบหนึ่งโดยการจ่าย 1 ล้านบาท การสอบเข้าข้าราชการการบอกข้อสอบด้วยระบบนี้ทางกสทชมิสามารถที่จะตรวจสอบระบบคลื่นนี้ได้ เพราะสิ่งนี้มันเป็นระบบคลื่นความถี่ที่ต่ำที่สุดที่กสทชนั้นไม่สามารถที่จะทำการตรวจสอบได้ แต่เมล็ดไฟฟ้าที่อยู่ในตัวผมเนี่ย เมล็ดไฟฟ้าที่อยู่ในตัวผมนะครับ มันจะทำการสลายฟังได้หมด คล้ายๆกับว่าเจ้าหน้าที่สถิติจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเข้ามาถึงที่บ้านผม ณ ขณะที่ผมนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ณ ขณะที่สถิติจังหวัดบุรีรัมย์นั้นทำการสอบถามจดข้อมูลสำมะโนครัวเรือนในหมู่บ้านผม หลังจากนั้นมีเสียงพูดว่าบล็อกพิกัดรอบหมู่บ้านมัน โดยการให้ขับรถเก๋งเนี่ยรอบหมู่บ้านผมทำการล็อกพิกัดทั้งหมู่บ้าน เพื่อทำการกวาดกราฟว่าการใช้งานในมือถือผมเนี่ย มีใครใช้อะไรคุยรูปแบบไหน หลังจากนั้นมีตัวได้ยินมีการสั่งว่าบล็อกทางเข้าออกครับ การบล็อกทางเข้าออกมีตัวหนึ่งว่าคือมีการออกจากตัวผมไปแล้วก็สั่งว่าให้บล็อกทางเข้าออกในหมู่บ้านผมทั้งหมด ปิดประตูเข้าออกภายในในหมู่บ้านผมทั้งหมด ห้ามตัวไหนออกห้ามตัวไหนเข้า เป็นการสลายฟังครับ หลังจากนั้นตัวผมทำการแพร่คลื่นไฟฟ้าออกในรัศมีรอบหมู่บ้าน เป็นการสลายฟังเสียงภายในทั้งหมดตัวแต่ละตัวที่มีการใช้งาน การใส่ตัวการสื่อราชการลับเป็นการสลายฟัง และการดูตัวภายในที่แม่นยำที่สุด ว่าตัวไหนเข้ามาอยู่แถวนี้ ตัวไหนจะออกจะเข้ามันจะเป็นระบบดักจับที่บีว่ามันดีมากนะเปรียบเสมือนตอนที่ผมนั้นได้ยินในเขตถวายความปลอดภัย มันได้ยินอย่างนี้มาตั้งแต่ได้ยินใหม่ๆปี 2559 จนถึงณปัจจุบันสิ่งนั้นยังคงการใช้งานอยู่ พอผมไปบอกใครว่าผมบ้า เอ๊ะไม่น่าบ้า ถ้าผมบ้า ท่านจะมีการทดลองผมเนี่ยแบ่งกันแต่ละเขตแบ่งกันแต่ละจังหวัด ใครจะดูแลเขตนี้ ใครจะสร้างตัวตัวนี้ ใครจะสร้างตัวนี้ให้อยู่จุดนี้ ใครจะสร้างตัวนี้ให้อยู่ในการเป็นตำรวจ การเป็นทหาร การค้าบริการ การค้าประเวณี จับลากฟันเงินแก๊งเงินกู้ ออกแบบปมอารมณ์บาคาร่าเว็บพนันปมกระทำความผิดเอาไว้แบล็กเมย์ต่างๆนั่นนะอย่างนี้ครับณขณะที่มีการเข้ามาประชิดตัวผมเนี่ย ตัวผมเนี่ยจะทำการแพร่ไฟฟ้าออกทำการสลายเหมือนการบล็อกทั้งหมู่บ้าน แล้วจะสลายฟังไม่ว่าคุณจะนึกคิดอะไร เสียงโปรแกรมตามตัวเนี่ยคล้ายๆการเสียงโปรแกรมที่มีฝังชิปตามตัวหรือต่างๆเนี่ยมันจะสลายฟังได้หมด และก็จะเห็นตัวเป็นตัวที่มีการใช้งานการใส่ตัวอยู่ในตัวคนที่แอบแฝงอยู่ในตัวคนโปรแกรมต่างๆ มูลเหตุเอ๊ะเรื่องจริงไหมเหมือนการบล็อกในการสืบราชการลับ คล้ายๆกับแบบว่าเมื่อผมไปเจอผู้ที่กระทำความผิดหรือคนที่เล่นยาหรือการธุรกิจสีเทาอายกตัวอย่างถ้าไปเจอกลุ่มราชายา การประชิดตัวในการบล็อกสืบเนี่ย <coughs> การประชิดตัวในการบล็อกสืบ คล้ายๆกับว่าแอบแฝงอยู่ในตัวผมเมื่อเจอคนที่กระทำความผิดตัวผมประกบชิดจะเป็นการดึงโปรแกรมเข้า ในการบล็อกติดตามในการสืบราชการลับหรือการสืบติดตามตัวได้ข้อมูลที่ชัดทำการส่งหลักฐานนี้ให้เพื่อนที่เป็นตำรวจอนุมัติออกหมายจับแล้วตัวเองนั้นส่องดูเหยื่อครับ คล้ายการจับราชายาเสพติดเมื่อเราจับราชายาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยการบล็อกในการสืบกลไกของพวกนี้ผมพยายามหาเอ๊ะมันคืออะไรตั้งแต่เกิดคล้ายการบล็อกสืบติดตามตัวก็ส่องดูสดๆพอถึงตำรวจจะมาจับกุมก็จะสื่อสารกันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ว่าใครจะสื่อสารผ่านลิงก์ผ่านไลน์หรืออาจจะสื่อสารผ่านการโทรหรืออาจจะเป็นเสียงว่าผู้ต้องหาอยู่ตรงนี้นี่ มาประคบเลยเนี่ยผู้ต้องหากำลังทำกับข้าวอยู่ ผู้ต้องหากำลังทำกับข้าวอยู่ได้อย่างนี้นะ มาปุ๊บรู้บ้านรู้ช่องรู้จุดหมดนั่นแหละครับมันเป็นการล็อกอย่างนั้นคือมันจะเชื่อมต่อมาที่ดวงตาผมมาตั้งแต่ได้ยินใหม่ๆนะถ้าผมเลวผมชั่วก็ไม่น่าจะเอาผมนั้นไปขาย หรือประจานผมว่าผมไม่ดีประจานผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ต่างๆถูกไหมครับ ผมพูดในความจริงในความสัจจะในความซื่อสัตย์มาตลอดระยะเวลา 7-8 ปีเขาบอกว่าผมบ้าถ้าผมบ้านะฮะและพวกท่านทดลองในตัวผมแยกโปรแกรมแบ่งออกแต่ละชั้นมีกระทั่งเดินยาค้าบริการมีนะ แต่ทำงานอยู่กันคนละจุดมีเพื่อนเป็นตำรวจในหน่วยงานสืบนครบาล นะฮะคือเขาอยู่ในจุดของการสืบนะ คือเขาอยู่ในจุดผมไม่ได้พาดพิงนะครับนะเพราะว่าเรื่องนี้มันมีคดีการตายกันเกิดขึ้นการอุ้มฆ่า การทำลายพยานหลักฐานมีเพื่อนเป็นตำรวจครับมีเพื่อนเป็นตำรวจตัวเองนั้นอยู่ต่างชาติตัวเองนั้นอยู่ต่างชาติเมื่อจะกำจัดใครก็ส่งหลักฐานให้เพื่อนตัวเองนั้นทำตามหน้าที่นะฮะอะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับมีหลายคนนะฮะ เหมือนการใส่ตัว เมื่อตอนนั้นนะขณะที่มีการปิดทางเข้าออกนะฮะคล้ายปิดทางเข้าออกรอบหมู่บ้านผมหลังจากนั้นมีตัวสั่งบล็อกพิกัดครับการสลายฟังทั้งหมดในหมู่บ้าน ดูตัวไหนครับว่าตัวไหนเข้าตัวไหนออกใครใช้โปรแกรมการสื่อสารยังไงเสียงตามตัวคนชิปตามตัวผมก็ยังไม่มีคำตอบยังไม่มีความหมายตัวแต่ละตัวที่อยู่ในหัวผมที่อยู่ตามตัว บางคนอาจจะฟังกันคนละรูปแบบนะฮะการดักจับอ่านปากต่างๆนานาอย่างเงี้ยฮะก็ไม่รู้ว่าตกลงมูลเหตุแล้วชื่ออะไรมันเป็นการจัดฉากจริงหรือเปล่าปล่อยระยะเวลาไว้ยาวๆไว้นานๆนะฮะอ้างไปด้วยว่ากระบวนการกฎหมายแล้วก็โยนกันไปโยนกันมาเป็นทอดๆอย่างนี้นะครับน่าแปลกไหมครับ นะก็เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยชิปตามตัวโปรแกรมตามตัวเนี่ยนะมันฝังเขาบอกว่าคุณไปมีปัญหากับเขาคุณมีหมายจับหรือมีอะไรแล้วแต่เอาไปมีเรื่องมีปัญหากับใครเขาถึงปั่นสุดอยู่ที่ว่าใครจะอ้างบางทีมีการงานที่ดีมีเกียรติแต่ทำตัวไร้เกียรติเหมือนไม่มีพอสักวันหนึ่งเขารู้นะ จะไม่มีเกียรติจะไม่มีใครเนี่ยเชื่อถือเลยนะครับเวลาพูดนะฮะอย่าแทรกเข้ามาไม่ต้องเตรียมคำให้ผมพูดนะ เวลาผมพูดเนี่ยจะเป็นการเตรียมคำคล้ายๆกับว่าตอนที่ชุดสืบสวนสอบสวนนครบาลที่ว่าเขามาควบคุมตัวผมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณขณะที่มีการสอบผมนะฮะ ทั้งภายนอกทั้งภายในเขาพูดเบาๆในการเรียกตัว และเขาขยับหัวเป็นการสานต่อเหมือนระบบคลื่นเหมือนการเตรียมคำเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะ balance เวลาคุยกันจะได้ประเด็นจะต่อโยงประเด็นได้เป๊ะเลยนะครับพอณขณะที่มีการพูดคล้ายการพูดในการเก็บพยานหลักฐานภายใน เป็นการเรียกตัวหลังจากนั้นเขาพูดเบาๆตัวจากตัวผมเนี่ยออกนะจากที่มีการปกปิดหรือปั่นผมเนี่ยออกจากตัวผมก็เบาลง ผมก็เลยพูดกระซิบไปว่าเฮ้ยพวกมึงออกไปไหนอะไรประมาณนี้ตัวที่ปกปิดเอาไว้ที่มีการเรียกตัวได้มีการพูดว่าหัดรู้จักหลอกเขาบ้าง ว่าให้ผมเนี่ยหัดรู้จักหลอกเขาบ้าง หัดรู้จักเล่นบ้างครับ หัดรู้หลอกหัดเล่นบ้างคล้ายๆกับว่าให้หลอกหน่วยงานสืบนั้นหน่วยงานสืบนี้เล่นบ้างอะไรประมาณนี้ คล้ายๆกับว่าจะให้ผมนั้นเล่นบ้างเหอะเหมือนช่วยหลอกหลอกไปหลอกมันหลอกเล่นสนุกเหมือนของเล่น ผมไม่มีการศึกษาแต่ผมมีเกียรติผมมีความซื่อสัตย์นะไม่ได้ไร้เกียรติไม่ได้มีอุดมการณ์การศึกษาเห็นคนไทยเห็นคนทำหน้าที่เป็นของเล่น เขาทำหน้าที่ของเขานี่เขาเหนื่อยเขาหนักแน่นแค่ไหนแล้วแต่คุณนะเอามาเป็นของเล่นจัดฉากทางนิติวิทยาศาสตร์สร้างให้ก่อเรื่องมีคดีมีปัญหากันต่างๆและคิดว่าเอามาเป็นของเล่นส่งหลักฐานนี่หลอกในงานนั้นส่งหลักฐานนี่หลอกในงานส่งหลักฐานนี่หลอกเพื่อนตัวเองพอเพื่อนตัวเองเข้ามาที่เป็นสืบที่เข้ามาเฮ้ยตกลงเรื่องเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนอ๋อมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนอ๋อมันไม่ใช่อย่างนั้นนะอย่างเงี้ยฮะ อ้างไทยแถไปเรื่อยนะครับนะ มันไร้เกียรตินะฮะ ถ้าคนที่เขามีการศึกษาเนี่ยพอเวลาเขาฟังเนี่ยเขาจะรู้เลยครับว่าไหนจริงไม่จริงกลับกลอกก็ล่อนป้อนปิ้นเนี่ยเขาว่าตอแหลนะครับ นะเขาว่าตอแหลนะเราเกิดมาเป็นคนมีการงานมีเกียรติมีตำแหน่งที่สูงจงอย่าทำตัวไร้เกียรติไร้ค่า ทำสิ่งใดเอาไว้ก็ควรจะยอมรับความจริงในลูกผู้ชายไม่ใช่เป็นลูกผู้หญิงเหมือนผมนะ ฮะควรจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคนเหมือนกันไม่ใช่ของเล่นที่จะมานั่งเล่นแสวงหาผลงานผลประโยชน์ของตนแล้วหาว่าผมเลวเอาผมไปแอบอ้างต่างๆนี่มีการพูดนะว่าจะหลอกทุกตัวจะหลอกทุกตัวที่ผมเห็นเนี่ยเข้ามาในตัวผมหลอกกันคนละข้อมูลให้ปันเปิดกันเองเข้าใจผิดแล้วฆ่ากันเองอันนี้มันเหมารวมคนตัวที่อยู่ในตัวของคนบ้า ตัวที่อยู่ในตัวของคนบ้าตัวที่สามารถเข้าไปอยู่ในผู้ว่าราชการจังหวัด77จังหวัดได้หรือตัวที่เข้าไปในสภาเมื่อมีการซักถามในสภาคล้ายๆกับว่ามีการซักถามเคยซักถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็มีการตั้งเวลาเอาไว้ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นสั่งปลดตำรวจออก200นายนะครับกลไกของการเนี่ยไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นหรอกครับพอเขาเข้าไปเนี่ยเขารู้นะว่าไหนจริงไม่จริงนะครับมีการพูดว่าจะหลอกตัวทุกตัวตัวที่อยู่ในตัวของคนบ้าตามสถานที่ต่างๆที่มีการกล่าวคำที่มีการกล่าวคำขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากได้การงานที่ดีอยากสอบบรรจุข้าราชการเป็นตำรวจครับโดยอุดมการณ์การศึกษาที่เขามีเมื่อเขาบนบานศาลกล่าวแล้วเขาจะได้พรนั้นสิ่งนั้นเป็นสิ่งปรารถนาเมื่อคุณกล่าวหรือขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่นั้นๆคุณอยากจะสอบบรรจุเป็นข้าราชการเขาก็จะต้องดูว่าคุณได้กล่าวอะไรคุณได้สาบานอะไรเอาไว้และคุณจะแก้บนรูปแบบไหนเมื่อคุณนั้นสอบติดข้าราชการคุณอยากเป็นข้าราชการตำรวจเขาก็ให้พรให้สิ่งมหัศจรรย์อยู่ในนั้นแหละนะซึ่งอยู่ในตัวของคนบ้า ไม่ต้องแลกสิ่งอื่นใดหากคุณเป็นข้าราชการที่ดีก็ขอให้ช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดความสามารถ ในผลงานตำแหน่งอย่าโกงกินประชาชนช่วยเหลือประชาชนในแนวทางที่ถูก จากนั้นการงานของท่านท่านก็จะดีตำแหน่งการงานท่านก็จะดีก็ขอให้รักษาสิ่งนั้น รักษาคุณงามความดีที่ท่านได้ที่ท่านได้ปกป้อง หรืออยากเป็นข้าราชการที่ดีนั้น ให้มันคงค่า ต่อไปนะเพื่อจะเป็นอนาคตข้าราชการที่ดี เพราะ ข้าราชการดีก็มีไม่ดีก็มีมันจะสะสมปนกันไป บางคนพูดจาออกเพราะนะมีการงานที่ดีแต่ในใจกลับด่าว่ากระล่อนป้อนปิ้นอย่างนี้ครับ มีการพูดว่าจะเอาสิ่งนั้นเข้ามาในตัวผมทำการปั่นเปิดได้หลอกให้ปั่นเปิดกันเองฆ่ากันเอง เข้าใจผิดฆ่ากันเองตายและรวมถึงตัวที่ตั้งในสภา เมื่อมีลาซักถามคล้ายที่จะมีการซักถามนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตเคยตั้งถามผ่านท่านชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไปแล้วครับ เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตว่านโยบายของท่านเนี่ยตอนที่ จะมีการเลือกตั้งท่านวางเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมา 10,000 บาท ผมก็เคยเกริ่นไว้ก่อนแล้วครับ ว่าไม่สามารถที่จะทำได้หรอกท่านจะต้องยื้อเวลาเวลาพูดอย่าพูดเข้ามาคำว่ายื้อนะครับ ท่านจะต้องยื้อเวลา นะเท่ากับขั้นหลอกลวงประชาชนหรือเปล่านะที่มีถ้าท่านทำได้จริง ท่านก็ต้องออกมาว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย จะใช้งานยังไง ท่านจะยื้อเวลาไว้อีกนานแค่ไหน อย่างนี้นะครับนี่ก็ฝากถึงท่านเศรษฐาทวีสินนะ และผมก็จะมีตัวแทนในการที่จะตั้งตัวตั้งเวลาถามในสภาหรือในสื่อมวลชน ในเรื่องนี้ว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยท่านจะทำยังไง นโยบายนี้มันยื้อเวลามาเนิ่นนานประชาชนเนี่ยเขาเดือดร้อน ประชาชนเขาบ่นเขาด่าท่านเศรษฐาทวีสินนะครับว่าท่านทำไม่ได้อย่างที่ท่านพูด เมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ยื้อเวลานั้นออกไปนะฮะก็จะมีตัวแทนนั้นเข้าไปในสภา ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นได้ซักถามท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะหากมีข้อมูลใดที่มันผิดเพี้ยน หรืออะไรที่มันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวก็จะมีนะพอเจออะไรที่ว่ามันไม่ดีนะเดี๋ยวก็จะมีตัวแทนนั้นเข้าไป และไม่ต้องอยากรู้การตั้งตัวตั้งเวลาถามต่างๆเนี่ยข้อมูลกลไกมันต้องชัดและไม่ใช่ของเล่น ไอ้เล่นไหนพวกเด็กเล่นพวกเด็กเมื่อวานซืนเล่นครับ ถ้าคนที่เขาทำงานทำหน้าที่ดีเขาจะนั่งดูครับ เขาจะนั่งดูเลยว่าไหนจริงไม่จริง เขาจะนั่งดูกรองดูฮะเขาไม่ได้ทำใครนะฮะเขาจะเอามาดูเอามาหาเอามาแก้ดูอย่างนี้ฮะหลังจากนั้นทุกคนก็จะออกมานอนอยู่กับคนบ้าใต้สะพาน ออกมาอยู่กับคนบ้าใต้สะพานต่างๆนี่ครับคล้ายกับว่าถ้าจะมีการเรียกผู้ว่าสมมติว่านายกเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเข้ามาประชุมหารือเกี่ยวกับ ภัยอะไรดีแต่สมมติว่าน้ำท่วมอย่างนี้ครับ สมมุติว่าน้ำท่วมอ่ะสมมุติว่าน้ำท่วมอย่างนี้ พอน้ำท่วมเนี่ย การแก้ปัญหาน้ำท่วมนี่แก้ยังไง นายกรัฐมนตรีอนาคตท่านเศรษฐาก็อาจจะเรียกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามาสอบถามว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้อย่างไร ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเป็นผม ผมเป็นนายกเนี่ย ผมจะถามตัวแต่ละตัว เมื่อผมมีข้อมูลว่า จังหวัดนี้ จังหวัดนี้น้ำท่วม เราจะทำการแก้ยังไง หลังจากนั้นก็ใช้ตัวที่อยู่ในตัวของคนบ้าหลากหลายตัวในเขตนั้น ช่วยไปดูให้หน่อยสิ แต่ไม่ต้องพูด หลังจากนั้นก็จะดูซิว่าผู้ว่าราชการจังหวัดไหนเนี่ยทำงานหรือทำหน้าที่ลงพื้นที่จริงหรือเปล่า และเราก็มาแกล้งถามกันว่าท่านผู้ว่านั้นท่านจะมีความสามารถตอบได้หรือเปล่า ณ ขณะที่มีการสอบถามท่านผู้ว่า แต่จะมีตัวอยู่ในผู้ว่า ดูซิว่าผู้ว่านี้ทำงานจริงหรือเปล่า หรือไม่ได้ทำ ถ้าทำงานจริง คุณก็ต้องรู้ข้อมูลสิ ถูกไหมครับ หรือไม่ใช่ว่าไม่เคยทำงานแล้วพอถึงภัยแล้งภัยท่วมน้ำท่วมขึ้นมา มีคำสั่ง โอ้โห ออกลงพื้นที่ ถ้าไม่ออกลงพื้นที่ก็สั่งลูกน้องลงพื้นที่ต่างๆ อย่างนี้ครับ เอาหน้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว ถ้าตัวเป็นตัวนี่เขารู้เนี่ย เขาเข้าไปถามท่านผู้ว่าเนี่ยนะฮะ เอ๊ะ ท่านผู้ว่านี่ไม่ทำงาน พอรู้ว่ามีน้ำท่วมขึ้นมาปุ๊บ สั่งลูกน้องออกหาเลย สั่งลูกน้องออกรายงาน เอ๊ะ นายกรัฐมนตรีจะเรียกผู้ว่ามาเพื่อที่จะถามนี่ เพื่อที่จะมาถามสิ่งนี้นะครับ ตอบกะงึกกะงั่งครับนะ แต่ถ้าบางทีรู้นะ ถ้าผมเนี่ย ถ้าเป็นนายกบางทีก็รู้นะ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมรู้ เพราะให้ตัวไปหาก่อน เฮ้ย ตัวไหนอยู่เขตนั้น ตัวไหนอยู่เขตจังหวัดนั้น จังหวัดนี้ ตรงไหนน้ำท่วม จะรู้หมดเลยครับ 70 จังหวัดเนี่ย ตัวแต่ละตัวที่อยู่ในตัวคนที่อยู่ในตัวของคนบ้าต่างๆ เนี่ย ที่เห็นมา 7-8 ปีเต็มเนี่ย เหมือนแต่เกิดนะครับ เมื่อเราหาสิ่งไหนที่แปลกๆ เดี๋ยวเขาก็จะออกจากตัวเรา เมื่อเขาออก เขาเอาไปสร้างให้เห็นครับ ก็เอาไปตั้งเห็นตั้งถาม หลังนั้นเขาก็ให้เราดู เออ ไว้แช่นะ มันจะมีกลไกอยู่นั่นแหละครับนะ เหมือนกันที่จะต้องถามผู้ว่าเมื่อเจอน้ำท่วม เรียกผู้ว่ามาถามอย่างเงี้ย นายกจะเรียกมาถาม เอ๊ะ จะตอบถูกไหม ถ้าผู้ว่านะทำงานจริงก็ต้องตอบถูก แต่บางทีผู้ว่าไม่ได้ทำงาน ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ได้ไปสนใจประชาชนสำมะโนครัวเรือน นั่งอยู่แต่กับโต๊ะนะ ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นสิ่งนี้ ประชาชนร้องเรียนก็เพิกเฉยนะครับ โอ้ พอเรียกมาถามนี่ผู้ว่า โอ้ ตอบหนักแน่นครับ ตอบหนักแน่น ผมทำงานคล้ายกับว่าผมทำงานดูแลประชาชนดี ใครตกทุกข์ได้ยากอยู่ เอ๊ะ บางทีมีตัวแทนนะครับ บางทีก็อาจจะมีตัวแทนนั้นเข้าไปนะครับ อาจจะมีตัวแทนนั้นเข้าไป แต่เขาไม่พูดหรอกครับ เขาจะดูความซื่อสัตย์ท่าน และไอ้ตัวที่อยู่ในตัว ไอ้ตัวที่ให้หาลงหาเนี่ย ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยนะ ไม่ใช่เอาตัวเองรอด ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ โอ้ย นี่เอาหน้าเอาตาเลียนะ อีกวันหนึ่งก็ไปนอนอยู่กับคนบ้าใต้สะพาน ไปนอนอยู่กับคนบ้าตามสี่แยก 77 จังหวัด เอ๊ะ พวกนี้มันหลอกลวง กะล่อนปอนปิ่นนี่มันไปไว มันแลกกับเลือดไวนะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวมีอะไรมาเล่าให้ฟังใหม่ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ